เดี๋ยวนะ นั่นเขาทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่น่าจะทำเพราะอยากทำนะ โอ๊ย เพอไม่เป็นไรใช่ไหม หายแล้วเป็นอะไรหรือเปล่า แค่เจ็บข้อมือนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไร เจ้าเดินยังไงเนี่ย ไม่ดูตามม้าตาเรือเลย ขอโทษด้วยนะ พอดีข้ามองหาอะไรบางอย่างอยู่ เขาดูสบายดีหรือไง ชนแรงขนาดนั้นต้องเจ็บมากอยู่แล้ว ท่านลีน่า แค่นี้เอง เจ้าน่ะเงียบเลย ฉันรับผิดชอบยังไงไม่ทราบ อย่ากังวลไปเลย ข้าจะรักษาให้เอง ฮะ ข้าหายเจ็บแล้ว เก่งไม่เบาเลยนี่ ตอนสู้กับ monster น่าจะมีประโยชน์มากเลย ทั้งสองท่านเป็นนักผจญภัยเหรอ จะว่าใช่ก็ได้ เจ้ามีอะไรหรือเปล่า พอดีเลย ข้ากำลังหาคนช่วยรับคำขอของข้าอยู่พอดี คำขอเหรอ ใช่แล้ว ข้ามากิฟเฟนก็เพราะเรื่องนั้นแหละ ที่ได้มาเจอกันแบบนี้ถือเป็นโชคชะตาชัดๆ ช่วยข้าหน่อยได้ไหมล่ะ ช่วยอะไรล่ะ ช่วยตามหานักเต้นคนหนึ่งให้ข้าหน่อย มาตามหานักเต้นในกิฟเฟนเนี่ยนะ ใช่แล้ว ข้าได้ยินว่าที่กิฟเฟนมีคนที่เก่งเต้นเก่งสุดๆอยู่คนหนึ่งน่ะ ถึงขั้นที่ทำให้ทุกคนเคลิบเคลิ้มเพราะการเต้นเลยนะ ข้าเลยอยากมาเรียนเต้นกับท่านผู้นั้นน่ะ พอจะคิดออกไหมว่าเป็นใคร ไม่รู้สิ นึกไม่ออกเลยว่าใคร พอดีพวกข้าไม่สันทัดเรื่องแบบนั้นเลยน่ะ งั้นเหรอ น่าเสียดายจังเลยนะ คนอื่นอาจจะรู้ก็ได้นี่ จริงด้วยสินะ ถ้างั้นลองไปถามกันเถอะ พวกข้าด้วยเหรอ งั้นเหรอ ข้าเพิ่งเคยได้ยินเลยนะว่ามีนักเต้นแบบนั้นอยู่ที่กิฟเฟน อย่างนั้นเหรอ ถ้างั้น มีใครที่พอจะรู้ ถ้างั้นมีใครที่พอจะรู้เรื่องพวกนี้บ้างไหม อืม เจ้านั่นต้องรู้แน่ๆ เจ้านั่น เป็นคนที่ชอบคุยเรื่องข่าวลือไปทั่วน่ะ เขาชื่อว่าดีลอน ลองไปถามดูสิ เจ้านั่นน่ะ น่าจะอยู่แถวๆนอร์ทกิฟเฟนเกตนะ หืม ข่าวลือเกี่ยวกับนักเต้นเหรอ เหมือนจะเคยได้ยินอะไรแบบนั้นอยู่นะ ข่าวลือว่ายังไงบ้างเหรอ ยังไงนะ เห็นว่ามีนักเต้นที่เต้นได้อ่อนช้อยงดงามมากๆอยู่คนหนึ่ง เป็นไปได้สูงเลยนะที่จะเป็นคนที่ข้าตามหาอยู่ แล้วรู้ไหมว่าคนคนนั้นอยู่ที่ไหน จะไปรู้ได้ยังไงล่ะ ข้าก็แค่ได้ยินมาเฉยๆเหมือนกัน จากใครเหรอ อาซาเฮล เจ้านั่นบอกว่าเคยดูนักเต้นคนนั้นด้วยตาตัวเองเลยนะ เจ้านั่นอยู่ที่กิฟเฟนอันเดอร์กราวด์ ลองไปถามดูสิ อ๋อ หมายถึงนักเต้นคนนั้นเหรอ ข้าเห็นกับตาตัวเองเลย ท่าทางการเต้นราวกับนางฟ้าลงมาจากสวรรค์ ตั้งแต่เป็นนักผจญภัยมาข้าเพิ่งเคยเห็นนักเต้นที่งดงามแบบนั้นเป็นครั้งแรก แล้วนักเต้นคนนั้นอยู่ที่ไหน เจ้ารู้หรือเปล่า ข้าก็ไม่รู้หรอก เห็นว่าจะไปหาแรงบันดาลใจหรืออะไรก็ไม่รู้ แล้วเดินทางไปทางเหนือน่ะ ถ้าไปที่นอร์ทกิฟเฟนเกตอาจจะเจอก็ได้ เหมือนจะไปที่อื่นเลยแฮะ นั่นสิ ถ้าไปตอนนี้จะเจอไหม รีบไปกันเถอะก่อนที่เธอจะไปที่อื่น บอกว่ามาที่นี่งั้นเหรอ ใช่หรือเปล่านะ แต่ไม่มีใครเลยนะ ทำไมมี monster อยู่เยอะขนาดนี้เนี่ย ช่วยด้วย ทำยังไงดี ทำอะไรก็ได้ จัดการพวกมันก่อนสิ ขอบคุณนะ ขอบคุณที่ช่วยชีวิตข้า เจ้าไปทำอะไรมา monster ถึงได้ติดตามขนาดนั้น ข้าแค่เต้นเท่านั้นเอง เต้นเหรอ จะบอกว่าเจ้าเต้นจน monster หลงหัวปักหัวปำงั้นเหรอ ต้องเป็นคนที่ข้ากำลังตามหาอยู่แน่ๆ ถ้าไม่เป็นการเสียมารยาทช่วยรับข้าเป็นศิษย์ได้หรือเปล่า ศิษย์เหรอ ข่าวลือเรื่องท่านโด่งดังไปถึงอโยธยาบ้านเกิดของข้า ตอนแรกข้าก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แต่พอมาได้เห็นกับตาตัวเองก็รู้ว่าพวกเขาพูดไว้ไม่ผิดจริงๆ ช่วยสอนข้าเต้นหน่อยนะ อะไรนะ อยู่ดีๆก็ ไหนๆพวกเราก็ช่วยเจ้าแล้ว ตอบตกลงไปเถอะ แต่ถึงอย่างนั้น ข้าจะลองคิดให้ดีๆแล้วกัน ขอบคุณมากๆ ข้าจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง เดี๋ยวสิ ยังไม่ได้บอกเลยว่าจะสอน ขอบคุณมาก เพราะพวกท่าน ข้าก็เลยหาเธอจนเจอ งั้นต้องให้อะไรตอบแทนด้วยแล้วใช่ไหม ขอโทษด้วยนะ ข้าไม่มีอะไรสักอย่างเลย แต่ว่าตลอดเวลาที่ข้าอยู่ที่กิฟเฟน ท่านมาขอความช่วยเหลือจากข้าได้ทุกเมื่อ เห็นแบบนี้ ข้าก็ไม่เบาเหมือนกัน ไว้เจอกันนะ naki นะครับ เป็นสาย archer โจมตีกายภาพให้กับสมาชิก เป็นธาตุลมนะเพิ่ม M Attack เพิ่ม crit rate สาย buff สาย buff